เอาล่ะกลับมาอีกครั้งกับซากาโมโต้ที่กูไม่รู้กูจะเปิดคลิปยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนไปรอดูความวิบัติและความชิบหายในตอนนี้เอาแล้วกันเนาะเพราะผมเองก็หมดไอเดียเปิดคลิปแล้วเอาเป็นว่าทุกคนถ้าเกิดใครพร้อมแล้วก็เต็มน้ำเต็มขนมพร้อมแล้วไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าเลซากูเปิดตอนมาเนี่ยเราก็จะเห็นคนคนหนึ่งกำลังวิ่งไปอยู่แต่จู่ๆตัวของเขาก็โดนฟันทึกเข้าไปซึ่งคนที่เดินมาคนนี้เนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้อ๋อไม่ใช่ใครฮะลีออนนั่นเองแม่แม่ครั้งนี้เนี่ยขอบใจเธอเหมือนเดิมเลยนะนี่เธอน่ะไม่คิดจะเลิกเป็นฟรีแลนซ์แล้วมาสังกัดบริษัทเราบ้างเหรอไม่อะไม่ได้คิดกะจะทำงานประจำอยู่แล้วเพราะงั้นลาก่อน let's go กูไปแล้วเจอกันซึ่งไอ้พวกลูกน้องเนี่ยก็ถามเลยว่าไอ้ใหญ่นั่นน่ะมันเป็นใครกันแน่เหรอครับบอสอ๋อคงจะเป็นพวกที่มารับจ็อบกับเราและส่วนใหญ่ก็คงเป็นนักฆ่ามีปมที่โดนสมาพันธ์ตามล่านั่นแหละแต่ก็ช่างไอ้เรื่องพวกนั้นเถอะขอแค่ฝีมือดีซะอย่างก็ไม่มีปัญหาแล้วซึ่งก่อนจะกลับบ้านลีออนเนี่ยก็มาล้างหน้าล้างตาล้างเลือดออกให้หมดแล้วพอเธอกลับมาที่กบดานปุ๊บก็พูดขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยให้ตายสิอยู่ดีๆก็ดันมีฝนเทลงมาซะได้ขอโทษที่กลับช้านะซึ่งสภาพอุสกิตอนนี้นี่คือแบบโอ้โหพ่อบ้านดีๆนี่เองอ้าวกลับมาแล้วเหรอลีอองฝนตกด้วยเหรอเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะซึ่งเรื่องราวหลังจากที่ตัวของพวกเขาสองคนหนีออกมาในวันนั้นเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้วหนึ่งปีโอ้โหต้องบอกเลยว่าผ่านไปเร็วมากซึ่งตัวของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็แอบซ่อนตัวอยู่ในสถานีรถไฟรางและทั้งสองคนนี้เนี่ยก็อาศัยอยู่ด้วยกันแบบเงียบๆแค่สองคนนะนะโอ้โหอย่างกับคู่สามีภรรยาทางลีออนนี่มาดูอาหารโอ้โหวันนี้อาหารหรูดีนี่นาใช่ไหมล่ะก็พอดีว่าตัวของผมไปเจออาหารที่กักตุนเอาไว้สำหรับยามฉุกเฉินในพื้นที่ด้านหลังน่ะนะและที่มือของลีออนเนี่ยมันก็มีเลือดติดเอาไว้อุสกินี่ขวามือมาเลือดนี่เธอไปฆ่าคนมาอีกแล้วเหรอลีออนชิไอเราก็ลืมล้างเลือดไปซะได้โถ่เอ้ยอุสกิเนี่ยก็บ่นไปเลยว่าก็เคยบอกไปแล้วนี่ว่าถ้าฆ่าคนน่ะมันจะเหลือประวัติทิ้งเอาไว้แล้วถ้าเกิดตัวของสมาพันธ์แกะรอยมาได้แล้วโดนตามล่าอีกแล้วจะทำยังไงอ่ะซึ่งลีออนเนี่ยก็เถียงไปเลยว่าฉันน่ะคอยระวังไม่ให้ความแตกแล้วหรอกนะไม่ต้องห่วงไปหรอกจะไม่ให้ห่วงได้ยังไงปัญหามันไม่ใช่แบบนั้นนี่ลีออนเนี่ยก็พูดไปอีกว่าจะมีชีวิตมันก็ต้องใช้เงินนะยะเพราะงั้นนายเนี่ยมันอ่อนหัดสุดๆไปเลยเว้ยเมื่อไหร่จะเลิกอ่อนหัดสักทีถ้าเป็นเรื่องเงินแล้วก็เราก็ค่อยแฝงตัวและปิดบังตัวตนแล้วแฝงเข้าไปในสังคมคนธรรมดาก็ได้จะให้แฝงตัวเข้าไปเพื่อเศษเงินแค่นั้นมันพอใช้ซะที่ไหนกันเล่ายังไม่ลืมเป้าหมายของนายใช่ไหมล่ะฮะการที่นายจะปล่อยตัวพรรคพวกของนายออกมาได้ก็ต้องทำลายอันกอมาอย่างเดียวเท่านั้นและที่นั่นน่ะก็มีนักฆ่ามือฉมังมากกว่ายี่สิบคนคอยประจำการอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่หรือไงและสภาพการที่เราขาดแคลนทั้งคนทั้งอาวุธอย่างหนักอย่างเงี้ยไม่มีทางโค่นมันได้หรอกเพราะงั้นเข้าใจใช่ไหมว่ามันจะต้องใช้เงินน่ะมันนี่อ่ะน้อง this is a money อ่ะเฮ้ยถ้าเกิดมีไอ้สองตัวนั้นอยู่ด้วยก็ว่าไปอย่างแต่ตอนเนี้ยจะติดต่อหาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ด้วยสิ และลีออนก็เพิ่งมานึกได้ว่าชิบหายและดันพูดจาเป็นเด็กไปซะได้เออขอโทษแล้วกันซึ่งอุซุกิเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าผมน่ะแค่ไม่อยากให้ตัวของเธอต้องตายแล้วก็หายไปจากผมก็แค่นั้นเองแล้วก็ผมเองก็ไม่อยากให้เธอฆ่าใครแล้วด้วยและหันไปดูหน้าลีออนตอนนี้คือเขินโอ้โหถึงนายจะพูดอย่างนั้นแต่ถ้าอยากจะช่วยเพื่อนมันก็ต้องฆ่าศัตรูไม่ใช่หรือยังไงฮะเรื่องนั้นน่ะผมเข้าใจดีแต่ว่านี่ก็เป็นความรู้สึกจริงๆของผมเหมือนกันนะและเสียงในใจของอุซุกิมันก็บอกว่าถ้าไม่ได้เกิดมาในโลกทางฝั่งนี้ตัวของพวกเราก็คงจะมีโอกาสที่จะได้จะได้อะไรไปคิดกันเอาเองแล้วกันแล้วพอถึงเวลาเข้านอนเนี่ยลีออนก็นอนไม่ได้เหมือนกันตัวของเธอเนี่ยคิดไปว่าไอ้เจ้าคนเอาแต่ใจเอ้ยเราน่ะชอบความคิดที่ไร้เดียงสาอ่อนต่อโลกของเคแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะเพราะโลกมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้อ่อนโยนกับทุกคนยังไงล่ะเพราะงั้นเราเนี่ยแหละที่จะสร้างโลกที่คนอ่อนโยนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอ่อนโยนขึ้นมาเองอ่ะตัดภาพไปที่ตัวของไอ้ประธานตอนนี้ลูกน้องเนี่ยก็บอกว่าทราบที่อยู่ของอุซุกิเคแล้วครับปัจจุบันตัวของเขาซ่อนตัวอยู่กับตัวของอาคาโอลิออนที่หายสาบสูญไปเหมือนกันและนอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าอาคาโอลิออนแอบลักลอบรับคำว่าจ้างฆ่าตามที่ต่างๆอีกด้วยครับซึ่งพอประธานได้ฟังอาคาโอลิออนเหรออีนางแพทย์สยานั่นมันเป็นคนหลอกปั่นหัวเคอย่างนั้นเหรอไอ้ใหญ่ขยะเปียกเอ้ยซึ่งในวันนี้ลีออนเนี่ยก็มารับงานเหมือนเคยแม้หายหน้าหายตาไปนานเลยนะยังไงวันนี้ก็ขอฝากงานนี้ด้วยละกันซึ่งเธอเนี่ยก็บอกกับบอสไปเลยว่าอ๋อพอดีคิดดูอีกทีแล้วคราวนี้ขอผ่านดีกว่าพอดีไม่มีอารมณ์นะแต่บอสเนี่ยก็บอกว่าเอานะเอานะลองฟังรายละเอียดก่อนสิเพราะงานนี้น่ะมันเป็นงานอารักขาลูกสาวของประธานยักษ์ใหญ่นะนะเพราะงั้นช่วยไปส่งให้ยังที่ปลอดภัยทีแถมเด็กคนนี้เองก็อายุสิบสี่ด้วยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยซ้ำมันน่าสงสารมากเลยนะถ้าเกิดต้องโดนลอบฆ่านะแถมเห็นว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยเตรียมมือฉมังเอาไว้ด้วยนะเพราะงั้นถ้าไม่ใช่ระดับเธอก็คงจะไม่มีใครเอาอยู่แล้วล่ะซึ่งลีออนเนี่ยก็บอกไปว่าโอเคเข้าใจแล้วแต่ว่าครั้งนี้น่ะเป็นครั้งสุดท้ายนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของลีออนก็บอกว่าจะไม่อยู่สัก สองสาม วันนะเอาไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะติดต่อไปหาซึ่งในหัวอุสกินี่คือแบบเป็นความผิดของเราเองที่ตัวของลีออนต้องออกไปฆ่าคนตัวของเรากำลังทำให้มือของลีออนต้องแปดเปื้อนส่วนตัวเองกลับมามุดหัวอยู่ในที่ปลอดภัยแบบนี้เราเนี่ยขี้ขลาดชะมัดเลยและในตอนนั้นจู่ๆก็มีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาโอ้โหนับถือจริงๆนะขนาดฝุ่นเขอะขนาดนี้ยังอุตส่าห์เข้าไปอยู่ได้อีกนะเนี่ยอะอะสกิมามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะนายน่ะเลิกหนีออกจากบ้านและกลับไปที่อันกอมาได้แล้วล่ะเคซึ่งอุสกิก็ยืนยันเสียงแข็งว่าไม่ผมจะไม่กลับไปอีกแล้วใครจะไปยอมเป็นเบี้ยล่างให้แกกันโอ้โอ้ ฉันรู้นะว่านายคิดอะไรอยู่นะนายน่ะอยากจะช่วยพวกพ้องที่อันกอมาใช่ไหมล่ะดีละถ้างั้นก็ไม่มีทางเลือกแล้วนะเพราะงั้นเอาแบบนี้แล้วกันจงไปทำภารกิจอย่างสุดท้ายให้ลุล่วงซะและเนื้อหาก็คือการกำจัดนักฆ่าฝีมือดีคนหนึ่งถ้านายทำสำเร็จฉันสาบานว่าจะปล่อยตัวพวกพ้องที่อยู่ที่อันกอมาของนายให้หมดซึ่งอุสกิก็พูดขึ้นมาเลยว่าพูดจริงแน่นะเพราะถ้าเรื่องจบแล้วเราก็จะได้อยู่กับลีออนและก็พวกพ้องทุกคนแต่ว่าเราเองก็ยังไม่เคยฆ่าคนด้วยซ้ำความตั้งใจของตัวเองก็ไม่เคยมีเลยเราน่ะจะทำได้หรือเปล่านะและในตอนนี้ระหว่างที่ลีออนกำลังนั่งรถอยู่เธอเนี่ยก็คิดในใจไปว่าอืมตัดสินใจแล้วแฮะถ้าเสร็จงานนี้เลิกฆ่าคนดีกว่าเพราะว่าสำหรับเราแล้วนี่นะจะเป็นการฆ่าครั้งสุดท้ายและนี่ก็จะเป็นการฆ่าครั้งแรกของอุซึกิด้วย หลังจากนั้นสเลอเนี่ยก็มาดักซุ่มรอเป้าหมายที่กำลังจะมาซึ่งในใจเขาเนี่ยก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าเราเนี่ยจะฆ่าได้หรือเปล่านะไม่สิต้องทำให้สำเร็จอยู่แล้วเราจะไม่ยอมให้ใครมาปกป้องตัวของเราอยู่ฝ่ายเดียวอีกต่อไปแล้วส่วนทางลีออนที่อยู่ในรถตอนนี้เธอเนี่ยก็บอกไปเลยว่านี่แกน่ะมาผิดเส้นทางไม่ใช่เหรอเอาหน้าเจ๊นี่น่ะเป็นคำสั่งจากประธานนะแล้วที่สำคัญมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเส้นทางสักหน่อยเพราะหน้าที่ของหล่อนก็คือการฆ่าศัตรูที่โผล่หัวมาก็แค่นั้นไม่ใช่หรือไงทางลีออนนี่ก็แบบว่าเฮ้ยหยุดรถก่อนสินี่น่ะมันมีบางอย่างแปลกๆแล้วนะยังไม่ทันจะได้หยุดจู่ๆล้อก็ระเบิดไปข้างหนึ่งเลยฮะตอนนี้บ้าเอ้ยยางมันโดนสอยไปแล้วนายน่ะพาตัวผู้ว่าจ้างถอยกลับไปซะเดี๋ยวฉันจัดการศัตรูเองและตอนนี้ลีออนเนี่ยก็กระโดดออกไปข้างนอกแล้วก็ปะทะกับไอ้คนเสื้อขาวคนนี้ซึ่งตัวของลีออนเนี่ยก็โดนเตะออกมาทะลุกำแพงเลยฮะโอ้โหบอกเลยว่ากำแพงแตกอะไรทีเดียวและตอนที่ลีออนตั้งหลักได้ไอ้แส้อันนี้ก็พุ่งออกมาที่หน้าแต่ลีออนเองก็หลบออกไปได้เช่นกันโอ้โหม้วนตัวหลบออกไปเลยเดี๋ยวนะไออาวุธแบบนี้เราเคยเห็นที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าและลีออนก็โจมตีสวนเข้าไปที่หน้าของมันจน hood มันเนี่ยขาดไปซึ่ง hood ข้างในนั้นก็มีตัวของสเลออยู่ข้างในเคเคเหรออุสกิไม่รีรอฮะจังหวะนี้แทงเข้าไปที่ลีออนแบบจังจังกลางอกกันเลยทีเดียวซึ่งพออุสกิหันมามองก็รู้ได้เลยว่าลีออนทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ <laughs> ไม่เบาเลยนี่นะฮะพ่อหนุ่มมืดมนแต่ว่าขอโทษนะเคฉันนะอยากจะปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เพื่อให้คนอ่อนโยนอย่างนายสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอ่อนโยนและตอนนี้ลีออนก็ได้สิ้นใจไปแล้วเรียบร้อยฮะซึ่งหลังจากนั้นไอ้ประธานเนี่ยก็เข้ามาแล้วบอกว่านายน่ะไม่มีสิทธิ์จะมานั่งเสียใจอะไรทั้งนั้นเพราะวันนี้คือผลลัพธ์ที่เกิดจากทางเลือกอันแสนโง่เขลาของนายไงล่ะนายอย่าได้ลิอาจใฝ่ฝันถึงความสงบสุขอีกและนายจะไม่มีวันหนีออกไปจากโลกใบนี้ได้เด็ดขาดซึ่งเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าลุงสกาโมโต้ตามมาเก็บงานแล้วก็ฆ่าตัวของสเลอไป แล้วถ้าถามว่าทำไมสเลอถึงไม่ตายอ๋อง่ายๆฮะอวัยวะเพศมันสลับด้านกันก็คือจากหัวใจอยู่ด้านซ้ายมันย้ายไปอยู่ด้านขวานั่นเองซึ่งไอสภาวะแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหนึ่งคนจากหนึ่งหรือ สองหมื่น คนก็คือเอาง่ายๆแม่งปาฏิหาริย์นั่นแหละที่มันยังไม่ตายอ่ะและนั่นก็ทำให้ตัวของสเลอเนี่ยรอดพ้นจากความตายมาได้และดูสภาพสเลอนอนจมกองเลือดอยู่กลางปากซอยเลยตอนนี้และผู้คนมากมายเนี่ยก็ต่างมามุงดูตัวของเขาแต่ไม่มีใครที่จะคิดยื่นมือไปช่วยตัวของเขาเลยสักคนเดียวซึ่งคำอธิบายเนี่ยก็บอกว่าโลกนักฆ่ากับโลกเบื้องหน้านั้นแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยมันไม่มีใครยื่นมือมาช่วยตัวของเขาแม้แต่คนเดียวยกเว้นเพียงแค่ลีออนก็เท่านั้นแต่ว่าทำไมทำไมลีออนถึงต้องตายแต่ว่าผมกับไอ้เจ้าพวกนี้รวมถึงอาซากิถึงได้มีชีวิตอยู่กันคนที่ลีออนอยากจะปกป้องอยู่ที่ไหนบนโลกนี้กันแน่นะพอกันทีพอแล้วไอ้โลกพันนี้น่ะมันจะเป็นยังไงก็ช่างหัวแม่งแล้ว และหลังจากนั้นสเลอเนี่ยก็ได้มาหาที่อันก่อมาและเขาก็ได้ทำการอัตตวินิบากหมู่ฮะหรือเอาง่ายๆก็คือฆ่าล้างโคตรกันเลยทีเดียวต้องบอกเลยว่าในตอนนี้เนี่ยตัวของสเลอฆ่าแบบไม่เลือกหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อันกอมาหรือว่าเจ้าหน้าที่ธุรการพนักงานทั้งหมดโอ้โหรวมไปแล้วสามสิบสี่คนและเขาก็ได้เปิดประตูเข้ามาหาตัวของเพื่อนๆและพวกเขาเนี่ยก็บอกกับตัวเองและย้ำเตือนเสมอว่าพวกเราจะไม่แบกรับบาปไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆที่ได้ฆ่าคนไปทั้งนั้นเพราะว่าพวกเรามีอยู่เพียงเพื่อแค่คำสาบานว่าจะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างให้สิ้นซาก ตัดกลับมาปัจจุบันที่อากิระได้ฟังเนี่ยตัวของเธอนี่คือแบบว่าถ้าอย่างนั้นที่แปลว่าสเลอฆ่าคุณลีอองก็ใช่พวกเราน่ะติดกับมันเข้าอย่างจังเลยล่ะจากน้ำมือของเจ้าอาซากิคนนั้นแหละแล้วก็ห้ามร้องนะอากิระทั้งฉันแล้วก็เคต่างก็เป็นนักฆ่าคนที่ได้ฆ่าคนไปแล้วครั้งหนึ่งไม่มีทางได้ตายดีหรอกของแบบนี้เขาเรียกว่ากรรมตามสนองยังไงล่ะแต่ว่านะอากิระน่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นฉันอยากให้อากิระยังอ่อนโยนอยู่แบบนี้ต่อไปเพราะงั้นขอละห้ามเข้ามาเกี่ยวข้องกับนักฆ่าเด็ดขาดนะกลับบ้านไปใช้ชีวิตแบบธรรมดาเถอะชีวิตอันปกติธรรมดาที่ฉันกับเคไม่มีวันใฝ่ฝันได้ซึ่งอากิระก็บอกไปว่าไม่ได้หรอกฉันปล่อยให้พวกคุณสองคนไว้แบบนี้ไม่ได้ในใจลีออนที่อยู่ในร่างสเลอนี่แบบเฮ้ยไอ้พวกคนอ่อนโยนก็เป็นแบบนี้แหละนะเพราะงั้นช่วยหาทางทำอะไรสักอย่างทีเถอะสกาโมโตะนากุโมะอ่ะตัดภาพมาทางลุงสกาโมโตะที่ซูดบะหมี่อยู่ตัวของพวกชินเนี่ยก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นพอเราเปลี่ยนเป็นร้านแบบ chain แล้วก็แปลว่าจะมีร้านสกาโมโตะอยู่ทั่วญี่ปุ่นเลยใช่ไหมโอ้โหพวกมึงจริงจังกันมากเลยกับการจะเปิดอะไรแบบนี้เนี่ยไอ้ชิบหายอีกฝั่งหนึ่งนี่คือเปิดแผนกะจะล้างโลกอยู่แล้วฝั่งพวกมึงจะเปิดร้านกันอย่างเดียวเลยไอ้เวรเอ้ยตัวของชินนี่มันก็พูดไปเลยถ้าเกิดว่าเปิดได้แล้วฉันก็ต้องได้เป็นผู้จัดการสาขาสองแหงอยู่แล้วดิ ไอเฮอิซุเกะนี่คือแบบโอ้ว้าวถ้าอย่างนั้นจะขอไปทำงานที่นั่นด้วยดีกว่าโอ้โหสุดๆเลยพวกมึงสองตัวเนี่ยจริงจังกันเหลือเกินส่วนน้องลู่เรานี่แบบว่าถ้างั้นว่าเปิดสาขาที่เน้นขายพวกวัตถุดิบอะไรอาหารจริงดีกว่าอาหารจริงร้านจากาโมโตะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหบอกเลยความคิดพวกมึงนี่แจ่มสุดๆไอ้จิบหายกูละเครียดไออูทางนี่ถามเลยเออคือเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าพวกมึงคิดจะเปลี่ยนเป็นร้านแบบเชนกันจริงๆและที่บอกจะยึดสมาพันธ์เนี่ยงั้นก็แปลว่าต้องจัดการพวกออเดอร์ให้ได้ใช่ไหมและแล้วแบบนี้พวกมึงจะไหวเหรอฝั่งชินนี่หันมาพูดมากจริงเว้ยคนเขาแค่หนีความจริงกันอยู่เฉยๆอย่ามาขัดกันดิวะลือนี่ทำเสียบรรยากาศหมดเลยนะไออาอูถังนี่หงอ ซึ่งทางฝั่งชินเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าเออไม่ว่ายังไงนอกจากคุณสกาโมโต้แล้วตัวพวกเราเนี่ยก็แทบไม่มีโอกาสชนะมันได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้อยู่ต่อไปคงสู้กับพวกออเดอร์ไม่ไหวแน่เพราะงั้นพวกเราก็ต้องคุณสกาโมโต้ครับมาฝึกวิชากันเถอะครับจะฝึกแบบไหนผมก็พร้อมเสมอเพราะงั้นมาฝึกกันเถอะซึ่งลุงสกาโมโต้เรานี่แบบว่าเออฝึกวิชาเหรอเออมันก็จริงแฮะว่าที่สภาพในตอนนี้แค่จะปกป้องตัวเองก็สาหัสแล้วแต่ว่านะชินก็มีสไตล์ของชินเฮอิซุเกะก็มีสไตล์ของเฮอิซุเกะเองอยู่สิ่งที่เราพอจะสอนได้มันมีน้อยเหลือเกินเพราะงั้นที่สำคัญของเราก็ต้องเป็นการขัดเกลาตัวเองเหมือนกันเลยนะอย่างน้อยๆก็ต้องเอาให้ได้ประมาณช่วง top form แหละมั้งเพราะงั้นถ้าเรามีคนที่พอจะเรียกว่าอาจารย์ได้อยู่บ้างก็คงจะดีอะนะแล้วมันจะเป็นใครได้วะตัดมาทางฝั่งเฮียคินดากะที่นอนเป็นศพอยู่ตอนนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่ามีคนเฝ้ากันแบบครึ้มๆเลยไอ้พวกลูกน้องนี่ก็แบบว่านากุโมะมันจ่ายค่ารักษาให้ไอ้คนป่วยที่นอนอยู่นี่ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นไอ้หมอนี่ก็น่าจะเป็นคนสำคัญน่าดูเลยอะสิหรือถ้าให้สรุปเลยการเฝ้าไอ้คนป่วยนี่ไว้เดี๋ยวมันก็คงจะโผล่หัวมาเองนั่นแหละนะใช่ครับมันโผล่มาแล้วมันโผล่มาข้างๆแล้วก็ปาดคอไปหนึ่งทีไอ้พวกนี้ยกปืนขึ้นมาแล้วยังไงกูเอาผ้าห่มเปิดแม่งเลยและนากุโมะเองก็ตัดขาพวกมันสองตัวไปและเขาก็ใช้มีดอันนี้จัดการไปเรียบร้อยฮะหมดห้องเรียบร้อยเก็บ triple kill ไปเลยเฮ้อสงสัยจะได้มาที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะมั้งเพราะเดิมทีเราเองก็ใช้สิทธิพิเศษของออเดอร์ขอเช่าห้องผู้ป่วยนี้เอาไว้แต่ในเมื่อโดนไล่ออกมาแล้วที่นี่ก็คงจะถูกเก็บกวาดในไม่ช้าเอาเถอะตอนนี้ก็รู้ชัดแล้วล่ะว่าอาคาโอะตายไปแล้วไม่มีเหตุผลจำเป็นต้องให้คินดากะอยู่ต่อแล้วด้วยซึ่งภาพ flashback ในสมัยก่อนที่เคยอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ผุดขึ้นมาไปก่อนนะคินดากะแต่ก่อนจะไปจู่ๆก็มีมือเข้ามาจับตัวของเขาต้องบอกเลยว่าจังหวะนี้สะดุ้งมากตัวอะไรมาจับกูวะซึ่งคนที่จับเนี่ยก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นมือของคินดากะนั่นเองนี่นากุโมะสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง โอเค ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับซากาโมโตะในตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยหรือคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เราได้เห็นว่าลิออนกับตัวของสเลอร์เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ยังไงกันบ้างเนาะคือเอาจริงๆต่อให้มองจากดาวอังคารผมดูยังไงก็คู่ผัวเมียชัดๆเลย แต่ก็อย่างที่รู้ว่าลิออนนั้น dead ไปแล้วก็เอาเป็นว่าคู่นี้ก็น่าจะลงทะเลแบบหายจมไปกับน้ำเลยอะแต่เรื่องลิออนกับสเลอร์เนี่ยช่างมันก่อนตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าคินดากะตื่นขึ้นมาแล้วต้องบอกเลยหลังจากนี้นี่คือเดือดแน่นอน แล้วผมแอบ spoil ไว้เลยว่าอีเวนต์หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นอีเวนต์ที่ใหญ่ที่สุดของเรื่องเลยละมั้งเพราะงั้นถ้าใครไม่อยากพลาดก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้เลยแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ช่องนี้ด้วยและถ้าเกิดอยากดูคลิปก่อนใครเนี่ยผมแนะนำเลยนะกดสมัครสมาชิกเลยเริ่มต้นเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้นเพราะถ้าเกิดคุณสมัครเนี่ยผมรับประกันเลยว่าตัวของคุณจะได้ดูสกาโมโต้แบบหลายคลิปแบบไปไกลๆเลยก่อนใครแน่นอนรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นอย่าลืมสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคยังไงวันนี้ตัวของผม Gussy ก็ต้องขอตัวไปนอนก่อน see you แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปละ bye bye เจอกันคลิปหน้าจ้าไปละ good night ครับผมแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับ
In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, why can't I see your face? You feel the same way, why don't you say my name? Yeah, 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 yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, why can't I see your face? You feel the same way, why don't you come?